สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหม้ออลูมิเนียมไซส์ใหญ่ครับ หม้อหล่อครับ ตัวนี้เป็นไซส์60ครับ ไซส์ใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์50ครับ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์40ครับ อลูมิเนียมหล่อหนามากครับ พอยกมาจะรู้สึกเลยครับว่าหนักครับ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมหนา หล่อได้หนามากครับ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์40นะครับ ขนาดฝายังหนาเลยครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ทนมากเลยนะครับ แล้วก็ทางเราเป็นผู้ผลิตเองด้วยครับ เป็นราคาโรงงาน ไซส์ใหญ่มี3เบอร์ครับ